สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ตรงถนนกรุงเกษมค่ะใกล้แยกสะพานขาวนะคะเพื่อนๆงงไหมว่าสายแปดที่ผ่านมาทำไมวิ่งถนนกรุงเกษมไม่วิ่งหลานหลวง ปกตินะเขาจะวิ่งไปผ่านตลาดมหานาคใช่ไหมคะตรงนี้เป็น ให้เพื่อนเพื่อนๆดูนะคะเป็น ตลาดผลไม้นะคะตลาดสะพานขาวค่ะ ดูจุดที่ริศยืนอยู่นะคะมีฝาท่อสวยๆด้วย ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ เมืองแห่งความสุขแต่ตอนนี้คนที่มามหานาคมาแถวโบ๊เบ๊ มีงงๆนะคะเดี๋ยวริศบอกเส้นทางที่รถเมล์เขาเปลี่ยนก่อนนะคะเพราะว่าเขาทำรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นสะพานขาวนะคะ มีท่านผู้ชมบอกว่าเขาเรียกแยกมหานาคนะคะแต่ที่ริศอ่านอ่ะริศอ่านตามป้ายเลยนะคะเขาเรียกตรงนี้ว่าแยกสะพานขาวค่ะริศก็เลยต้องใส่ไว้ว่าแยกสะพานขาวนะคะเผื่อแบบบางท่านนะที่เปิด Google Map มาเห็นนะคะก็จะได้ตรงกันไง บอกทางก่อนค่ะถนน ถนนหลานหลวงนะคะตัดกับกรุงเกษมตอนนี้เส้นทางระหว่างตรงนี้ไปถึงตรงแยกจักรพรรดิพงษ์ซ้ายมือนะคะ รถรถเมล์จะไม่วิ่งผ่านนะถ้าถ้าหากท่านไหนจะมานะคะวัดสุนทรธรรมทาน แล้วก็ เวลาขามามาได้แต่เวลาขากลับอ่ะเพื่อนๆต้องไปหาเส้นเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะซึ่งเขาจะจะเปลี่ยนเส้นไปอ่ะนั่นนะคะคือวิ่งอ้อม วิ่งอ้อมจุดที่เขาทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะเนี่ยวนมาทางทางนี้นะคะ ระยะทางที่เขาทำ รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็จะเป็นเส้นนี้ใช่ไหมตรงๆอ่ะตรงเนี้ยก็จะไม่มีรถวิ่งผ่านนะคะขามาทางนี้นะขามาทางนี้นะคะแต่ว่าขาไปยังผ่านนะคะสายแปดยังผ่านนะแต่ขากลับอ่ะสมมุติว่าเพื่อนๆมาโบเบใช่ไหมขาไปลงตรงหลานหลวงตรงนี้นะคะหลานหลวงสิบแต่ขากลับอ่ะต้องข้ามมานะคะแล้วก็เดินย้อนขึ้นมาตรงตรงริฟนี่แหละแล้วก็มารอป้ายตรงนี้นะจะมีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้นะคะถนน ถนนกรุงเกษมค่ะถนนกรุงเกษมนะคะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นถนนลูกหลวงนะคะถนนลูกหลวงเนี่ยและก็กรุงเกษมเนี่ยจะมีคลองนะคะผดุงกรุงเกษมกั้นกลางตรงนี้ก็จะมีรถรถอ่ามีเรือไฟฟ้าผ่านด้วยนะคะเรือไฟฟ้าต้องขึ้นตามป้ายนะคะด้านหลังนี่มีป้ายหนึ่งแล้วก็ ตรงไปทางนี้นะคะเป็นแยกเทวกรรมค่ะแยกเทวกรรมนะคะประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรน่าจะได้นะคะเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นตลาดนางเลิ้งอันนี้จุดนี้ไปเที่ยวได้นะคะ ขวามือนี่เป็นตลาดผลไม้ค่ะ ข้ามไปนะคะเป็นตลาดมหานาคที่เป็นตลาดขายส่งผลไม้นะคะร้อนนะคะก็เลยไม่ไม่ออกมามาโดนแดด <laughs> ส่วนถนนกรุงเกษมทางนี้ตรงไปอ่ะ วันนี้ลิศลิศมาที่หัวเฉียวค่ะลิศก็เลยมาทำคลิปย่านนี้ให้เพื่อนๆชมนะคะแล้วก็งงๆกับการขึ้นรถนะคะก็เลยเดี๋ยวทำคลิปบอกเพื่อนๆนิดนึงมีป้ายรถเมล์หลายป้ายนะคะที่เขายกเลิกจอด ทางนี้หัวเฉียวอ่าจะมีสายรถเมล์สายห้าสามผ่านนะคะตรงไปทางนี้นะคะ ก็ถ้ามาถ้ามาโบเบ้เนี่ยลงสาถ้าเพื่อนๆมาโบเบ้เนี่ยสามารถลงป้ายทางนี้ได้ค่ะแล้วเข้าตลาดโบ๊เบ๊ไปทางนี้หรือว่าถ้าท่านไหนเคยมาหลานหลวงนะคะก็ลงหลานหลวงสิบนั่นแหละค่ะแต่ขากลับก็เดินเดินมาทางลิฟต์เนี่ยนะคะเนี่ยเขาเดินไปไปรอสายแปดกันนะคะสายเจ็ดเก้าสายอะไรต่างๆนะสายสองสายอะไรที่เคยผ่านอ่ะตอนนี้ยังก็ยกเลิกแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์นะคะ ถ้ายังไม่ชัวร์อีกหน่อยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกนะคะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันใหม่นะคะแต่ตอนนี้ถ้ามาก็เดินมามารอรถตรงนี้ นี่ เอ สี่ ก็ผ่านค่ะปกติ เอ สี่ เขาก็ผ่านเส้นตรงๆนะคะ เส้นนี้ก็จะมีรถผ่านหลายสายหน่อยนะคะตอนนี้ วันนี้ที่ริศมาเนี่ยเป็นวันที่สิบห้าค่ะสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถไฟฟ้าน่าจะต้องสร้างอีกหลายปีค่ะเพื่อนๆยังไงก็คอยอัปเดตเส้นทางไว้นะคะจะได้ไม่ไปยืนรอเกอร์เพราะว่าเมื่อกี้ที่ริศข้ามมาเนี่ยมีหลายคนนะคะไปยืนแบบรอเป็นชั่วโมงแล้วไม่มีรถผ่านนะคะก็นึกว่ารถยังไม่มา ก็มีพี่ผู้หญิงนะคะบ้านอยู่แถวนั้นใจดีค่ะเดินออกมาบอกเลยนะว่าเขายกเลิกแล้วไม่มีรถผ่านแล้วนะคะ นี่สายแปดนะคะเข้ามาทางนี้ถนนกรุงกรุงเกษมค่ะ ป้ายที่เราจะไปรอก็คือป้ายตรงนู้นนะ เดี๋ยวเดินอีกนิดนึงนะคะให้เห็นทางไอติมอยากกินไอติมโคนของไผ่ทองอ่ะอร่อยเพื่อนๆ ท่านไหนจะไปตลาดนางเลิ้งเนี่ยก็เดินมาทางนี้ได้เลยนะเดินมาตามพิกัดจุดที่ลิศเดินนี้ได้เลย ร้อนหน่อยนะโอ้โหเหมือนจะสวยนะคะแต่เชื้อโรคค่ะเพื่อนๆอย่าไปหลอกล่อให้เขาบินนะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะบรรยากาศดีค่ะ สะพานแบบทาสีใหม่นะคะสวยเลยเขียวเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเขียนเอาไว้ไหมนะคะว่ามีป้ายอะไรผ่านบ้าง ดูฝั่งนู้นบ้างค่ะ วัดนะคะ ตลาดนางเลิ้งลิศมีคลิปนะคะเดี๋ยวทำลิงก์ลอยๆไว้ให้เพื่อนๆเห็นเผื่อท่านไหนอยากมาเที่ยวนะคะเป็นตลาดเก่าแก่ของกินที่ตลาดนางเลิ้งมีเจ้าอร่อยอร่อยเยอะนะแล้วก็ แล้วก็มีเจ้าใหม่ๆมาด้วย ตรงนี้ก็มีอาหารนะเป็นศูนย์อาหารค่ะเพื่อนๆไม่มีเขียนนะคะว่าอะไรผ่านบ้าง หนุนมาอีกหนึ่งคันแล้ว ก็เป็น เป็นคลิปสั้นๆนะริบไม่พาเดินไปถึงนางเลิ้งค่ะ เพราะว่า ไกล <laughs> วันนี้วันนี้เดินเดินไกลแล้วนะคะ เดินจากหัวเฉียวมาโบ๊เบ๊นะคะ เดินตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ พาไปตลาดโบ๊เบ๊นะคะ ตอนเช้าๆเห็นบรรยากาศตลาดโบ๊เบ๊แล้วแบบ มาเห็นกี่ทีก็เศร้าเศร้าลงไปทุกทีทุกทีนะคะ คือเงียบเงียบมากๆ แล้วตอนนี้รถรถอะไรก็ไม่ผ่านนะคะ ผ่านกลับยากอะไรเงี้ย คนก็ไม่ค่อยจะมากัน ถ้ามาอีกทีสะดวกก็ทางเรือค่ะ เพราะว่าตรงสะพานผ่านฟ้าลีลานะคะ เป็นท่าตรงนั้นเป็นท่าตลาดโบ๊เบ๊ค่ะ สามารถลงแล้วเข้าตลาดได้เลย มาเรือนะคะ แล้วก็เรือไฟฟ้าเนี่ยก็มีมีมีจุดให้ลงอยู่ค่ะ อีกหน่อยรถเมล์เขาเปลี่ยนเปลี่ยนทางนะคะเปลี่ยนเส้น เพราะว่าบางทีอ่า บางทีรถไฟฟ้าขึ้นไงคะ ตรงนั้นก็สะดวกเวลานั่งรถไฟฟ้ารถเมล์เขาก็จะเปลี่ยนทางทางไปของเขานะคะ นี่นี่สายแปดมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวลิศต้องขอลาเพื่อนๆ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ กลับบ้านก่อนค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไหนๆพาเพื่อนๆขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวคุยกันก่อนนะคะ อันนี้บัตรฮอปค่ะ ที่ลิศไปแตะเมื่อกี้นะคะ ก็คือเวลาขึ้นเราก็แตะนะคะ เวลาลงเราก็แตะออก เขาก็จะหักเงินในบัตรนะคะ เราก็เติมเงินใส่บัตรเอาไว้ วันหนึ่งก็สี่สิบบาทค่ะ ไม่เกินนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ได้ไม่เกินค่ะ อ่า ขึ้นสายไหนก็ได้ค่ะ วันหนึ่งเขาจะหักเราแค่สี่สิบบาทนะคะ ขึ้นกี่รอบก็ได้ แต่ถ้าใช้เที่ยวเดียวก็ยี่สิบบาทปกติ ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท สิบห้าบาทปกติค่ะ เดี๋ยวแถมให้ดูนะคะ ว่าเขาเลี้ยวออกไปถึงตรงไหนนะ นั่นคือสายแปดนะคะ เขาผ่านทางหน้าวัดสะเกษใช่ไหมคะ ขามาจากปากคลองตลาดอะ แล้วเขาก็จะตรงเลยค่ะ เขาจะยังไม่เลี้ยวเข้า เข้าหลานหลวงนะคะ เขาจะตรงมาแล้วเขาก็วนมาทางนี้ค่ะเพื่อนๆ